ถึงแม้ว่าภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของโตโน่จะจบลงแล้วครับแต่ก็ยังมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องดราม่าที่ถาโถมเข้ามาตลอดครับซึ่งตัวของโตโน่เองครับเคยเปิดใจถึงประเด็นดราม่าต่างๆผ่านสื่อดังนะครับว่าที่เลือกกิจกรรมว่ายน้ำเพื่อระดมทุนไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและก็โรงพยาบาลของทางฝั่งสปป.ลาวที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับเพราะว่าเป็นการพูดหรือว่าการเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยตนเคยทำมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครฟังนะครับกระแสด้านลบที่เจ้าตัวได้เจอมาครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดกิจกรรมนะครับไม่ได้เจ็บปวดเท่ากับการที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาหากเรารักประเทศชาติเราต้องทำออกมาให้ทุกคนได้เห็นและขอโทษที่กิริยาที่ทำหรือว่าแสดงออกมาเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับแต่นั่นเป็นความรู้สึกลึกๆของตนจริงๆหากใครก็ตามไม่ว่าจะรักหรือว่าเกลียดอยากเปิดใจลองฟังสิ่งที่อยากจะสื่อเจ้าตัวก็พร้อมจะอธิบายและทุกครั้งที่เจอคำถามด่าทอโตโน่ก็เก็บเอาแววตาและกำลังใจจากแฟนคลับที่คอยสนับสนุนให้ตัวเองเนี่ยได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมต่อไปครับ ส่วนประเด็นดราม่าเรื่องนักบุญเงินทุนคนอื่นครับโตโน่บอกว่าเงินที่เสียไปในการจัดกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวของเขานะครับรวมกับเงินของผู้ใหญ่ใจดีที่อยากจะเข้ามาช่วยเจ้าตัวมองว่ามันเป็นเหมือนการเชิญชวนทำบุญแต่ไม่ได้ชวนด้วยคำพูดแต่เป็นการใช้กิจกรรมและก็ชื่อเสียงที่ตนพอจะมีอยู่บ้างทำให้คนที่ได้ยินมาช่วยกันแล้วก็เจ้าตัวไม่ได้มองว่าคำนี้มันแย่มันเป็นความรู้สึกของแต่ละคนสำหรับเขาแล้วมันยังมีอีกเยอะที่ต้องเจ็บครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ